แค่คุณหมอมาคุยด้วยอ่ะ ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็ จะเล่าโดยธรรมชาตินะครับ ว่า หลายครั้งหลายหนที่ได้ยินตลาดสดตลาดแห้งบอกว่าการตันแด่นเนี่ย มันจะได้วิตามัม โดย ทางพิธีธรรม ก็ต้องขอบอกว่า นอกจากวิตามัมที่ทางวิทยาว่านะครับ ถามว่า ถ้ามันจะได้จริงๆแล้วอะครับ จริงแล้ว มันได้เรื่องของการดูดซับความร้อน ลอง ตัดเดสนะครับ ใครที่ ระบบ flow fluid ไม่สะดวก การดูดซับความร้อนก็จะทำให้ตุบตับ กระเพื่อมหนักมากหรือกระพริบหนักมาก พอมันกระพริบหนักมาก นั่นแหละครับคือมันไม่ flow fluid liquid paper ไม่ใช่ ทีนี้ถามว่าทำไมมันไม่ flow อีตัวหุ้มกระดูดนั่นแหละครับ มันเป็นค่า waste เป็นค่า R เป็นแรงต้านทานก็ได้ ทีนี้จะจัดการอย่างไรก็ต้องกระตุ้นย่อขยาย จึงถือเป็น คุณสมบัติหลักของ การดูดซับความร้อน เข้าไปในร่างกาย หลายคน ดูดซับความร้อนได้ดีเดินในแดชเนี่ยนะครับก็จะ ถ่ายเทได้ดีคือ เหนื่อยยากและก็หายเหนื่อยเร็ว แถมยังสบายตัวอีกต่างหากเพราะว่ามี ยาชื้นออกมาตลอดเวลา แค่ซึมออกมานี่ก็ถือว่ากระบวนการของเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ย ก็ complete แล้วนี่คือภาษาเขานะครับวิทยาว่าแต่ว่าถ้าทางภาษาพิธีธรรมก็คือเรื่องของแจ่วฮ้อนนั่นเอง พอแจ่วฮ้อนทำงานได้ดีมันก็ส่งผลองค์รวมให้กับตัวเรา โอกาสที่เราจะอยู่ภายใต้เงื่อนไข ที่จะไม่สบายตัวน่ะค่อนข้างมีสูง แล้วเราก็จะไม่เป็น ผู้ที่จะต้องไปพึ่งพาวิทยา ก็คือสามารถพึ่งพาตัวเองได้นั่นเองนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกันฝากเอาไว้ให้เกิดการไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้มันจะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่ คอรสอนสวัสดีครับคุณหมอ